ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่ผมช่อง ZeNithX นะครับกับเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟ 579 นะครับ วันที่ 4 เนาะ อัปเดตพลังกันหน่อยนะครับ <laughs> อยู่ที่อันดับ 88 เลยนะ คือมันตกแบบ ไปไกลมากคนดู ก็ รับของกันเช่นเคยนะครับ วันที่ 4 ก็
地獄の吹雪
จะมาสุ่มอีกแล้วนะครับคือสุ่มทุกวันนะครับนะ
と言った方が。
สุ่มทุกวัน เอ้ย น่าจะได้หมดเลยปะวันนี้ โอเค ได้หมดเลย ได้ครบเลยนะสำหรับกิจโซนิก วันนี้นะ ชิปนี้ได้อีกครับ เดี๋ยวไอ้นี่ครับตั๋วรีเดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ ตอนที่มีเพชรนะ เวิร์บมา แบบนี้ แล้วก็นี้นิวเคลียสก็ซื้อไม่ได้แหละ ล็อกอินครับ นี่ครับ แล้วก็ได้ตั๋วแดงมาเพิ่มนะ ว้าว ได้เปิดเยอะเลยวันนี้ โอเค เดี๋ยว อัพพลังกันนิดนึงนะ ปึ๊บ นี่ครับ ได้ Beast King มา รูปร่าง Beast King โอเคครับ แล้วก็ทำ อัพให้อะตอมิกหน่อยนะ
俺は強者しか認めねえ。
บึ้ม โอเคครับ พลัง 89,000 นะ
俺は強者しか認めねえ。
โอเคครับ 90,000 แล้ว
地上人ども、覚悟しろだ
โอเค ก็เด้งมา 90,000 อยู่อะพลังอะ วันนี้ก็น่าจะฟาร์มของม่วงนะ ฟาร์มที่เวล 40 มั้ง นี่ครับ ก็ได้เสื้อคลุมฟูบุกิมา อันนี้ก็รับไปเยอะแล้ว ได้แต่ของแบบเนี้ย กูไม่อยากได้แหละ
俺は強者しか認めねえ。
โจมตีความเร็ว นี่ไง โจมตีเปอร์เซ็นต์เลย อัพไปก่อน อัพไปก่อน หมด โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วผมก็ได้บาคุซันมานะก็เจอกันนะครับไปดีนี้
俺は強者。かえって混乱を招くだけだ。
กิจบาคุซัน SSR เข้านะครับ SR บวกเข้าก็คือ ปั้นเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็มีตั๋วอยู่ประมาณ23ใบครับ ตั๋วม่วงอีก2ครับ ไป แล้วไปใส่เลยดีกว่านะคนดู มาดูครับว่ากาโร่จะออกไหมนะ เป้าหมายเราคือ
俺の町に落ちてんじゃ
กาโร่เช่นเคยนะครับ กาโร่กับโกเคสึนะ
あんた永久なら心強いぜ。
โกเคสึ ไปครับผมตัวเหลือง10ใบแรกอะ
俺の町に落ちてんじゃ
ไปลุยกันเลยดีกว่าครับต่อยไปครับจังหวะนี้ แล้วก็ตกอย่างนี้ครับ จะมีสีทองหลุดมาหรือเปล่า หลุดลงหลุดเลทมาไหม ไม่มีครับ เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วง บึ้มได้เป็นร่างของปีศาจแห่งเมืองวิญญาณ โอเคนะครับ คอมบูอินฟินิตี้
俺は外からここに来たんだ。
นะ คอมบุ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มตัวม่วงกัน เลสโกครับ
俺の町に落ちてんじゃ
ที่สูตรมีอยู่ว่าให้กดข้าม
Z 字の怪人情報見たか？
เกลือ มันเป็นสูตรนะ ไอ้สูตรกดข้ามอ่ะ
俺の町に落ちてんじゃ
บึ๊บ
Z 字の怪人情報見たか？
โอเคโอ้โหซ้ำ บ้าน่ะ เป็นไปได้ไงฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปิดตัวแดงกัน มาแล้วครับ จังหวะนี้จะทองไหมก่อน
俺の町に落ちてんじゃ
ขอให้ทองเถอะ ทองไหม มาเถอะว่า มาเถอะว่า โอ้โห ม่วงเลย ม่วง2ด้วย นะ ม่วง2ด้วย ด้วยความยินดีเฮ้ย
喜ん。
นักมายากลว่ะ นะ อีกตัวล่ะ สปริงมาสเตย์ มาครับ สุ่มกันให้ดูต้นคลิปไปเลย
俺の町に落ちてんじゃ
นะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่มาว่ะ เจอเกลือว่ะ โอ้เกลือ ไม่นะ โอ้โห จีนัท โอเค ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรนะ ก็มา สุ่มให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะ คนดูก็คือ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมดูกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะ ยาวๆเซิร์ฟนี้ ก็โอเคนะครับ ยังไม่ไปนะ ยังไม่ไป ก็วันนี้ก็มีฟาร์มของม่วงนะครับ เวล40นะ ก็ฟาร์มของม่วงได้ <coughs> นะ แต่ผม น่าจะยังไม่ฟาร์ม ผมน่าจะฟาร์มตอนเวล41มั้ง
俺は強者しか。
นะคนดู
ロボットの操縦者はあんただね。
เฮ้ย อัพได้ป่ะ นะครับผมน่าจะฟาร์มตอนเวล 41
地上人ども、覚悟しろだば。
โอเค ชาใต้ดิน2ดาวแล้ว
我は地底王。
เดี๋ยวผมปั้นสุดนะพรุ่งนี้ก็ได้ของ ได้อาวุธมานะครับเดี๋ยวปั้นอาวุธ3ดาวเลย ครับตัวโหดตัวโหด
地上人ども、覚悟しろだば。
かえって混乱を招くだけだ。
เดี๋ยวปลดให้มัน2ดาวทุกตัวก่อนนะ ไหน ภารกิจยังเหลือลานประลองนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นลานประลองกันนิดนึงนะ ชาโดว์อะตอมิกวะเฮ้ย วื้อไปชื่อวื้อแล้วแค่ชื่อ <coughs> โอ้ยมูมิง เขาเร็วจัด
アトミックズラン
เดี๋ยวมูมิงเขาบัฟมา
見くびるなよ。
โอ้ยโก 87,000 แรงจัด เร็วมาแล้ว200,000กูตายหมดทีม อะไรเนี่ย มาอันดับ109มาเจอกันหน่อยโอ้โหเมทันไนโคตรเร็ว
ミサイル発射。
ก็ป๊อป
アトミックズラン
โอ้100,000แรงแรง
ジャスティスクラッシュ。
โอ้เจ็บคอนี่ไง เดี๋ยวดูวงมีดมาไง270,000เรียบร้อย โอเคมาสุดท้ายครับก่อนจะคลิป ไป บิ๊ก56อาตอมิก ที
アトミックズランジャスティスクラッシュ。
บัฟมาแต่ไม่น่าทันกว่าแล้ว โดมิเนตมาป๊อปป๊อป300,000อูแรงไอ้เหี้ยกูนึกว่าฟู
消えて。
โอ้ย
地上人ども、覚悟しろだば。
โอ้ ไป โอเค เยี่ยม วันนี้เศร้าจริงนะเกลือมากโคตรเกลือ เกลือแบบไม่มีอะไรหยุดยั้ง quest วิจัย อ่ะรับ quest ให้หมดก่อนละกัน นะครับ ชืบ โอเคมานี้ แล้ววันนี้มันโอ้โหตอนเลเวล12ก็ add เพื่อนมาได้นะคนดู add เพื่อนมาได้ เชียร์เขาเวล40แล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม